มาลุงตุงนางกลับบ้านนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่ๆบ้านยาโลมากๆ แล้วก็พี่ๆที่ขอนแก่นนะคะ แม่ๆที่ขอนแก่นแฟนคลับทุกคนเลยนะคะ ที่วันนี้คนของฝากให้เยอะมากเลย แล้วก็พวงมาลัยจากบ้านยาโลนะคะ
กิน
20,000 บาทขอบคุณมาก
กินเอาได้ฮอดมื้ออื่นมื้อคือ
ขอบคุณค่ะ
ไปกลับบ้าน มาลุงตุงนางกลับบ้านนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่ๆบ้านยาโลมากๆ แล้วก็พี่ๆที่ขอนแก่นนะคะ แม่ๆที่ขอนแก่นแฟนคลับทุกคนเลยนะคะ ที่วันนี้คนของฝากให้เยอะมากเลย แล้วก็พวงมาลัยจากบ้านยาโลนะคะ
กิน
20,000 บาทขอบคุณมาก
กินเอาได้ฮอดมื้ออื่นมื้อคือ
ขอบคุณค่ะ
ไปกลับบ้าน